ฮัลโหล วันนี้มาแปลกนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมาเปิดกล่องกันนะทุกคน ซึ่งกล่องใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะมาเปิดกล่อง <laughs> โอเคนะคะ Today I gonna unboxing the larger box that I got from Pop Mart and what is gonna be? Oh, I'm so excited. Look at the box. ดูดิกล่องใหญ่มากทุกคน กล่องใหญ่มาก แล้วเราอัดแนวตั้งอ่ะ มันก็ต้องไปเป็นแนวตั้งนะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าเหมือนได้ของขวัญใต้ต้นคริสต์มาสเลยนะจ๊ะ นาทีนี้ก็คือ Christmas gift ต้องเข้าแล้วอะไรอย่างนี้ <gasps> Oh my god มันใหญ่มากทุกคน มัน มันใหญ่มากนะคะ คือหนึ่งสองสามทุกคนมันใหญ่มากแล้วกล่องน้องก็กล่องน้องมอลลี่ก็ใหญ่มากนะคะ เอามาอัญเชิญน้องขึ้นมานะคะ Dimoo Dimoo Letter from Snowman นะคะ ก็เป็นของคอนี้เลยแล้วน้องก็ใหญ่มากจริงๆทุกคน นี้นะคะ แพ็กเกจอย่างดีเลย เขาส่งมาไวมากทุกคน เขาส่งมาไวมากตื่นเต้นอะและเอาจริงๆนะสั่งไอ้นี่ไปด้วยนะ น้อง น้องฮิ ไม่ใช่ฮิฮาชิปูปูนะคะ ไม่ใช่ฮิโรโนะ ฮิโรโนะก็คือราคาแรงมาก หรือเราควรจะซื้อเก็บไว้ดีเนาะ ฮิโรโนะเนี่ย น้องโนะน่ารักมากเลยนะ ที่เขานั่งอยู่บนบนปล่องไฟเหมือนน้องเฟย่าที่เรา unbox ไปนะคะ อันนี้ต้องยาวแน่เลยนะคะฮิโรโนะที่เขานั่งอยู่บนปล่องไฟเนี่ยน่ารักมากนะอยากเอามาตั้งคู่กับน้องเฟย่าเลย นี่ Oh my god so cute. ตรงนี้ก็เอามือเข้าไปได้นิดนึงนะ มันเย็บติด เย็บติดนะคะ ป้าย Dimoo letter from snowman จดหมายจากตุ๊กตาหิมะนะคะ แล้วก็มีป้ายตื่นเต้นไปหมดทุกอย่างเลย ไม่รู้ทำไม <laughs> ตื่นเต้นไปหมดทุกอย่างเลย นี่นะคะ ประมาณนี้ติดอยู่ที่หลังหูน้องนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นขนขนนะทุกคน เป็นขนแกะ แต่ว่าไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ แล้วก็มีน้องตรงนี้เป็นกำมะหยี่นะคะ มันหนากว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ ทีแรกคิดว่ามันจะบางกว่านี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นขนขนนะคะ ตรงนี้เป็นขนนิ่มๆ เห็นปะ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ขนสั้นๆ เป็นหน้าน้อง หน้าน้องยับนิดนึงอ่ะ ทำไมถึงยับ <laughs> น้องอายุกี่ขวบ ทำไมมีรอยตีนกาแล้ว มันทะลุถึงกันนะทุกคนเห็นปะ ทะลุถึงกันนะคะ มันจับไม่ค่อยนิ่มนะ อันนี้มันไม่ค่อย fluffy เท่าไหร่ มันไม่ค่อยแบบ นิ่มๆอ่ะ แต่ที่นิ่มคือน้องหัว ผมเนี่ยนิ่ม อ่ะ ลืมให้ดู detail นะคะ detail ลูกตา มีตา มีปาก น้องตัวนี้ก็มีตา มีปากเหมือนกัน Dimoo เอาจริงๆนะน้อง Dimoo เนี่ย ตรงนี้คือปากเขา ตรงนี้เป็นจมูกใช่ไหม แต่ว่า <laughs> ส่วนใหญ่แล้วจะมองไม่เห็นปากเขานะ แล้วจะเห็นเป็นจมูกอย่างเดียว มันก็เหมือนกับน้องแบบ ตลอดเวลา น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องตัวใหญ่มากทุกคน ก็ ก็ตัวเท่าช่วง ช่วงตัวพอดีเลย แต่น้องเนี่ย มีความย่นนะดูดิ ดูดิ แล้วมันมาย่นตรง ตรงตาพอดี ทำไมหนูมีตีนกาแล้วเหรอลูก หึ แล้วตรงนี้ย่นไปหมดเลย ดูดิ ทำให้น้องเต่งตึงหน่อยก็ไม่ได้ แล้วก็นะคะ แล้วยังมีน้องฮาชิปูปูที่เป็น Gingerbread Man นะคะ ซึ่งก็กำลังน้องก็กำลังเดินทางมาค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดน้องมาถึงเนี่ยนะจะรีบแกะให้ทุกคนดูเลยทุก และหลังจากฮาชิปูปูนะคะ น้องมี unbox น้อง Dimoo ทั้งเซตนะคะ รอดูกันนะคะทุกคน